ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าจังหวัดนครราชสีมาของเรากำลังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของกางเกงแมวนะคะ แต่ว่าปัจจุบันค่ะไม่ใช่แค่กางเกงแมวเท่านั้นที่กำลังกลายเป็นกระแส ตอนนี้คาเฟ่แมวในโคราชเองก็ฮิตไม่แพ้กัน ถึงขั้นกระทั่งต้องโทรจองทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์กันเลยทีเดียวค่ะ จากกระแสกางเกงแมวที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของโคราชมาแรงแบบฉุดไม่อยู่ดังกระฉ่อนไปทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะคะ จึงทำให้ส่งผลดีต่อธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวกับแมวเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะคาเฟ่แมว ซึ่งได้รับอานิสงส์มาจากกระแสกางเกงแมวอย่างเห็นได้ชัด อย่างเช่นที่ร้านหัวนมคาเฟ่แมว อยู่ที่ซอยอยู่รวย1 ตำบลหัวทะเล อำเภอเมืองนครราชสีมาที่นี่เป็นคาเฟ่เล็กๆ ซึ่งเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นค่ะ ตกแต่งชั้นที่ 1 เป็นคาเฟ่แมว ติดเครื่องปรับอากาศเย็นฉ่ำ ก็พบว่ามีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะ ทั้งอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็เล่นกับน้องแมวจนแน่นร้าน ในร้านเองก็มีการวางโต๊ะญี่ปุ่น ให้ลูกค้าเนี่ยได้มานั่งสัมผัสกับน้องแมวหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งที่นี่มีน้องแมวหลายตัวที่เชื่อง แล้วก็น่ารักทุกตัวเลยสำหรับค่าเข้าบริการคาเฟ่แมวแห่งนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่คนละ 25 บาท ทางร้านก็จะมีขนมแมวให้คนละ 1 แก้ว แล้วก็ทางร้านได้มีการขอความร่วมมือให้ลูกค้าแต่ละกลุ่ม แต่ละท่านที่เข้ามาในร้านเนี่ยช่วยอุดหนุนอาหารหรือเครื่องดื่มทางร้าน สักหนึ่งอย่างเท่านั้นก็พอหรือว่าจะมากกว่านั้นก็ได้ เพื่อเป็นค่าสนับสนุนการเลี้ยงดูน้องแมวในร้านนะคะ โดยทางด้านเจ้าของร้านหัวนมคาเฟ่แมวค่ะ ก็คือนางสาวอริสราลือมงคลหรือว่ากวางอายุ 28 ปี ได้เล่าถึงความเป็นมาของการเปิดคาเฟ่แมวว่า เดิมทีนั้นตนเองเป็นโรคซึมเศร้า แต่ว่าทางแพทย์แนะนำว่าคนที่เป็นโรคนี้ควรจะหาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยง น้องหมาหรือน้องแมวก็ได้เอาไว้เป็นเพื่อน จะช่วยลดอาการของโรคซึมเศร้าได้เป็นอย่างดีตนจึงเริ่มเลี้ยงแมวแล้วก็เพิ่มขึ้นจนกลายเป็นน้องแมวในปัจจุบันที่มีเยอะอยู่เต็มบ้านไปหมด ซึ่งขณะนั้นเนี่ยตนเองก็เปิดร้านนมอยู่แล้วด้วย ก็เลยนำแมวที่เลี้ยงไว้ปล่อยเดินเล่นในร้านนม ปรากฏว่าลูกค้าที่รักสัตว์เขาก็ชอบค่ะ หลายๆคนก็บอกว่าทำไมไม่เปิดเป็นคาเฟ่แมวไปเลย ตนเองก็เลยมีแนวคิดอยากจะเปิดคาเฟ่แมวอยู่แล้ว แต่ตอนนั้นยังไม่พร้อมหลายเรื่องวางแผนเอาไว้ว่าเดี๋ยวรอสัก 1-2 ปีข้างหน้าค่อยเปิดก็ได้ แต่ลูกค้าเรียกร้องจนทนไม่ไหวค่ะ ก็เลยลองเปิดเป็นคาเฟ่แมวดู เพราะคิดแค่ว่าอยากให้เป็นพื้นที่สำหรับคนรักสัตว์และรักแมวโดยเฉพาะ แล้วก็ให้กลายเป็น safe zone สำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกับตนเองด้วย ทั้งที่ตอนแรกตนเองยังไม่รู้เลยว่าคาเฟ่แมวนั้นจะต้องมีอะไรบ้าง โดยห้องเช่าบริเวณถนนอัสดางในตัวเมืองนครราชสีมาเริ่มเปิดร้านคาเฟ่แมวไปเมื่อ 7 ปีที่แล้ว ก็ปรากฏว่าเคยมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็เจอกับปัญหาของโควิดทำให้ต้องปิดตัวไประยะหนึ่ง ก็เลยกลับไปอยู่ที่บ้าน ปัจจุบันก็เลยปรับเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นคาเฟ่แมวอีกครั้งจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ทุกวันนี้ลูกค้าเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ เพราะว่ามีลูกค้าเก่าที่รู้ข่าวก็ติดตามมาด้วย และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นกลุ่มลูกค้าใหม่ที่อยู่รอบนอกเขตตัวเมืองโคราช ซึ่งลูกค้าก็มีทั้งกลุ่มเด็กนักเรียน นักศึกษา แล้วก็มากันเป็นครอบครัวค่ะ ปัจจุบันนะคะที่คาเฟ่แมวแห่งนี้มีแมวอยู่ทั้งหมด 7 สายพันธุ์ค่ะ มีสายพันธุ์ American Shorthair Spitz Fold Munchkin Mini Wart เปอร์เซีย Exotic คินคาโล แล้วก็มีแมวจรด้วยรวมทั้งหมด 29 ตัวค่ะ แต่ว่าที่ปล่อยลงมาเล่นกับลูกค้าจริงๆเนี่ย 27 ตัว น้องแมวแต่ละตัวก็จะมีป้ายชื่อติดปลอกคอเอาไว้ทั้งหมด จากกระแสกางเกงแมวที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของโคราชมาแรงทำให้มีคนใส่กางเกงแมวมาที่ร้านกันอย่างคึกคัก โดยเฉพาะในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ต้องโทรมาจองโต๊ะกันเอาไว้เลยทีเดียวค่ะ เพราะทางร้านเองก็กลัวว่าถ้าลูกค้ามาแล้วเดี๋ยวจะไม่มีที่นั่ง ซึ่งตอนนี้หลายคนก็เชียร์ให้ทางร้านทำสินค้าที่ระลึกต่างๆเกี่ยวกับแมวออกมาขายด้วย แต่ทางร้านเองก็ยังไม่พร้อม ตอนนี้ก็เลยต้องเน้นขายอาหารกับเครื่องดื่มไปก่อน ถ้ามีโอกาสต่อยอดสินค้าอื่นๆ จะคิดกันอีกทีนึง แล้วก็จะต้องทำให้ดีๆไปเลยค่ะ ถ้าท่านใดที่ชื่นชอบน้องแมวรักสัตว์อยู่แล้วนะคะ ก็แวะไปเยี่ยมชมกันที่ร้านได้ รับรองว่าจะได้ทั้งรอยยิ้ม และได้ความสุขกลับบ้านแน่นอนค่ะ พิกัดอีกครั้งนะคะ ร้านหัวนมคาเฟ่แมวอยู่ที่ซอยอยู่รวย1ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชสีมา หรือไปสอบถามกันได้นะคะที่เพจ Facebook หัวนมคาเฟ่แมวโคราชค่ะ เปิดทุกวันยกเว้นวันพฤหัสนะคะ เปิดทำการตั้งแต่เที่ยงวันจนถึง 2 ทุ่มกันเลยทีเดียวค่ะ